สวัสดีครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาทดสอบเขาเรียกว่าการใช้ Skype นะครับ ก่อนที่เราจะมีการ present งานออนไลน์กันนะ เบื้องต้นเลยก็คือเราเองก็ต้องค้นหาคนที่เราจะแชทด้วยนะครับคือต่างคนต่างก็จะต้องมี user อย่างผมเองก็จะ แชทคุยกับคุณกิตกวีครับน้องตีนะครับ ก็ง่ายๆเลย double click ที่ user นี้นะครับ เขาก็ออนไลน์อยู่ มีสีเขียวออนไลน์อยู่นะครับ ทีนี้ผมเองก็จะโทรหาเขาโดยใช้ Skype โทรเนี่ยนะครับ อ่ะจะลองโทรดู โทรหา Skype นะครับ อ่า ตอนนี้ก็กำลังเชื่อมต่อนะครับ Skype นี่ก็คือเราใช้ของ Hotmail เนี่ยครับ ใช้อีเมลของ Hotmail นะตอนนี้ก็ระบบกำลังเชื่อมต่อกันอยู่นะครับ รอแป๊บหนึ่ง อ่า โอเค
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อ่า แสดงว่าตอนนี้น้องตีนะครับ คุณกิตวีก็รับสายแล้ว ทีนี้เราจะแชร์หน้าจอยังไงก็คือทำอย่างนี้ครับ คลิกตรงสามจุดนี้นะครับ อ่า แล้วก็ ใช้ร่วมกันบนหน้าจอและเสียงนะฮะ อ่า ตรงนี้เป็นการโทรแบบธรรมดานะครับ โดยไม่ต้องใช้วิดีโอคอลนะฮะ ต่างคนต่างก็จะ คือสามารถเห็นหน้าจอที่ผมแชร์ตรงนี้นั่นเอง อาจจะต้องรอนิดนึง ตอนนี้น้องตีเห็นหน้าจอทางนี้หรือยัง
เห็นหน้าจอแล้วครับ
อ๋อเห็นแล้วใช่ไหมอ่าโอเคนะครับ
ชัดเจน อ่า
ผมก็จะพัก Skype ตรงนี้ลงไปนะครับ ตอนนี้น้องตีเห็นหน้าจอที่เป็นเว็บไซต์ไหม
เว็บไซต์เห็นฮะ
อ๋อ โอเคแล้ว แสดงว่าเห็นแล้วนะครับ เราก็สามารถจะ present present ให้ดูได้เลยนะครับว่า
อ่า
วันนี้เนี่ยเราก็จะคุยกันเรื่องของ ตัวอย่างของเว็บไซต์นะครับ แล้วก็วิธีการที่จะเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ยเข้าไปยังไงนะครับ ในแต่ละเมนูอะไรต่างๆพวกนี้ นะ
อืม
ตอนนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆก่อนนะครับ ว่า ให้น้องตีเห็นว่าเรามีบริการอะไรบ้าง มีรับทำเว็บไซต์แพ็กเกจองค์กร Responsive นะฮะตอนนี้น้องตีเห็นเมนูทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
เออเห็นทั้งหมดฮะตามอ่า
ตอนนี้
cursor
ตอนนี้ที่ชี้อยู่คืออ่านว่าอะไรครับ ตรงนี้เห็นไหม
รับทำเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซ
โอเคนะครับ แสดงว่าระบบการใช้ Skype ของเราเนี่ย ได้ผลแน่นอนก็คือสามารถที่จะ present อธิบายการใช้งาน นะในส่วนของเว็บไซต์ได้อย่างชัดเจนใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็สะดวกสบายด้วยนะฮะ
โอเค อ่าฮะ ก็ดังนั้นก็จริงๆแล้วคือแต่ละเครื่องนี้ไม่จำเป็นจะต้องมี กล้องวิดีโอก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะเห็นหน้าจอแชร์หน้าจอกันได้ นะสะดวกมากเลยไม่ว่าจะอยู่ ในประเทศอยู่ต่างจังหวัดอยู่หรือต่างประเทศ ก็ใช้งานได้เพราะ Skype เขาใช้กันมานานแล้วนะฮะ ดังนั้นก็ขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอนะครับ แล้วก็ลูกค้าหรือผู้ที่สนใจจะทำเว็บไซต์กับเรานะ สามารถที่จะ มาดูการนำเสนอตรงนี้ก่อนได้เลย โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับผมน้องตี
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ